รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของดีบ้านฉันวันนี้นะคะ พามาชมเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชลบุรีกันค่ะ เรามากันที่สวนมะพร้าวของชุมชนตะเคียนเตี้ย วิถีมะพร้าวสิ่งชุบชีวิต และสร้างสีสันค่ะให้เกิดขึ้นให้กับชุมชนนี้มีความเข้มแข็ง ที่สวนฟ้าใสเอโกะสวนมะพร้าวกว้างใหญ่ร่มรื่น ทางสวนนะคะก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และมีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยทีเดียวค่ะถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์วัฒนธรรมของท้องถิ่นไว้ด้วย เพื่อนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นในชุมชนค่ะ
เดิมทีของเราเป็นที่สมัยพ่อแม่นะ ก็ปลูกมาอยู่แล้วอะ แล้วพอมาเราเริ่มทำ ท่องเที่ยว ทำท่องเที่ยวมาห้าปีแล้วก็มีกิจกรรมทำปลูกมะพร้าว คือเรียนรู้ไปด้วยเพราะมีมาทำ ซี เอส อาร์ ปลูกให้กับชุมชน พอมะพร้าวเดี๋ยวนี้มันก็ตายเยอะแล้วก็เขาก็มาทำกิจกรรมปลูก แล้วก็เรียนรู้ไปว่า วิธีใช้ยาใช้อะไรเงี้ย มีหนอนอะไรบ้างเราต้อง แก้ไขยังไงแล้วดูแลมันยังไง ก็เลยเป็นจุดเรียนรู้มาว่าเรา เพราะเราอยู่สวนมะพร้าวเราก็ มีอ่ารายได้ก็อยู่กับสวนมะพร้าวเราก็ต้องดูแล ว่า วิธีดูแลมะพร้าวทำยังไงอะไรยังไง ได้เลยค่ะ เพราะเราเราจะใช้พันธุ์ของเราที่สวนเลยไม่ไปซื้อที่ไหนนะ เอาของเรานี่แหละทำทำเพาะพันธุ์ขึ้นมาอีกแล้วก็มาปลูก นักท่องเที่ยวมาก็จะมาทำกิจกรรมปลูกที่นี่ถ้าของเราเต็มเราก็จะไปปลูกไร่อ่าเรารอบๆที่รอบๆของเราที่เขายินยอมปลูกเราก็จะไปปลูกให้ฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย ก็เป็นจุดเรียนรู้อีกแบบหนึ่งว่าวิธีปลูกวิธีดูแลยังไงแต่เดี๋ยวนี้มะพร้าวก็ดูแลยากนะ เพราะแต่ก่อนไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องอะไรปลูกแล้วปลูกเลยเดี๋ยวนี้ก็ช่วงเล็กๆอ่ะเราก็ช่วงปลูกอ่ะ เราจะลดน้ำหน่อยแค่ให้เขามีรากออกหากินได้แค่นั้นเราก็ปล่อยได้ คอยดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยเท่านั้นนะที่นี่จะใส่ปุ๋ยหกเดือนครั้ง เพื่อช่วย บำรุงต้น ถ้าไม่ไม่ใส่ใส่ปุ๋ยนะบางทีลูกก็น้อยลงอะไรเงี้ยแล้วหนอนก็กิน เราไม่ได้ใช้ยาเราก็ต้องบำรุงปุ๋ย ก็ดูแลตรงเนี้ยจะหนักนิดนึงเรื่องปุ๋ย มะพร้าวเนี่ยนะถ้า ต้นเล็กเนี่ยจะประมาณสามปีหรือสี่ปีเราบำรุงดีๆก็สามปีก็มีลูกแล้วแต่มะพร้าวใหญ่เนี่ยจะเป็นห้าหกปี มันอยู่ที่ บำรุงด้วยว่าเราบำรุงดีไหมอะไรเงี้ยจะพอพอมีลูกแล้วก็จะมีได้เก็บได้ตลอดสี่สิบห้าวันเก็บครั้งสำหรับมะพร้าวใหญ่นะ ที่นี่จะเก็บสี่สิบห้าวันหรือสองเดือน เพราะเราเก็บแก่ไม่ได้ขืนอะไรมัน เอาเอาแบบธรรมชาติเลยคือแก่โอ้ยอยู่ได้เป็นร้อย <laughs> อยู่ได้เป็นร้อยแต่ก็ พอสูงเข้าก็ลูกจะน้อยลงแต่ก็อยู่ที่เราบำรุงด้วยนะลูกขายแล้วเปลือกก็เอามาทำผ้ามัดย้อมสกัดสีจากผ้ามัดย้อมตัวเนี้ยคือ ผ้ามัดย้อมจากสีจากเปลือกมะพร้าว เราใช้ได้หมดทุกสัดส่วนน่ะตรงนี้ก็จะเป็นทำกิจกรรม แต่ผ้ามัดย้อมแล้วทำสบู่แล้วพวงมโหรีแล้วเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างก็คือกีฬาดีกอล์ฟอยู่ในสวนมะพร้าวเราไม่ต้องไป ตัดต้นไม้อะไรกีฬาของชนิดนี้ก็อยู่ในสวนได้ร่มสบายไม่ต้องไม่ต้องไปตัดเหมือนสนามบอลนะต้องตัดต้นไม้ทิ้ง ที่เราเอามาเนี่ย พวกกีฬาต่างชาติเล่นคนไทยไม่ค่อยมีเล่นจะมีเล่นอยู่สามคน คนไทยนะมีผู้หญิงมีพี่เล่นอยู่คนเดียว <laughs> นอกนั้นก็แฟนเล่นแล้วก็คนในบ้านอีกสองคนแค่นั้นคนไทย แล้วเนี่ยเดี๋ยวสิงหาสิงหาจะเป็นไปเป็นตัวแทนของจังหวัดชล ไปแข่งกีฬาซีเกม ที่จังหวัดกาญเป็นกีฬาแห่งชาติคือดึงกีฬาตัวนี้เข้าไปเป็นกีฬาแห่งชาติด้วย ที่กีฬาตัวนี้จะมีที่ชลบุรี ที่นี่ที่เดียวนอกนั้นก็จะไปตามเกาะเกาะมาเกาะสมุยอะไรเงี้ยเชียงใหม่ ชลบุรีก็มีที่นี่ที่เดียวก็ฝรั่งจะมาเล่นกันประจำที่นี่ แต่ก็พยายามดึงให้คนไทยเล่นนะของเราอ่ะพอพอมาเปิดท่องเที่ยวเนี่ยรายได้เราก็กระจายชุมชนเราไม่ได้เอาคนเดียวเพราะเราทำคนเดียวไม่ได้เราก็ บ้านไหนทำอะไรทำขนมทำอะไรเงี้ยเราก็เอาบ้านนั้นมา มาเลมามามีรายได้ส่วนนี้ด้วยแล้วคนที่ว่างงานหรือคนแก่ไม่ได้ไปไหนก็เอามาช่วยที่สวนมาทำเป็นวิทยากรสอนนู่นสอนนี่ทำกิจกรรมนู่นนี่ ร่วมไปด้วยก็ยังมีรายได้ เข้าสู่ชุมชนอีกแล้วก็กระจายกันไปตรงบ้านไหนทำอะไรเราก็ ดึงเขาเข้ามา มีส่วนร่วมด้วยจะได้มีรายได้เพิ่มไปอีกแล้วก็เอาสวนของเราที่มี เรามีอะไรในสวนของเราเราขายสิ่งนั้น ที่นี่ขายมะพร้าวเรามีสวนมะพร้าวเราก็ดึงสวนมะพร้าวของเรามา ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนเพื่อให้ ทุกคนที่เข้ามาก็มีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยคือมาแบบอยู่ธรรมชาติก็อยากให้ทุกชุมชนทำแบบนี้บ้างค่ะ ถ้าใครสนใจชอบสวนมะพร้าว ตะเคียนเตี้ยมาที่สวนฟ้าใสไอโกะตะเคียนเตี้ยนี่เลยและกีฬาดิสกอล์ฟที่นี่ที่เดียวชลบุรี มาได้เลยสองร้อยบาท เล่นได้ทั้งวันมีแรงเล่นเล่นไปเลยค่ะ
เมื่อมาถึงที่นี่กันแล้วนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ ต้องมาจิบกาแฟมะพร้าวชงสดๆ ที่ผ่านการคั่วและบดอย่างพิถีพิถัน กาแฟราดกะทิมะพร้าว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของชุมชนตะเคียนเตี้ยแห่งนี้ค่ะ
กาแฟมะพร้าวนี่แรกๆเราก็คิดเองไม่ได้ค่ะเราไปศึกษาดูงานที่เกาะหมากมาและชาวบ้านเนี่ยเขาก็เอากาแฟใส่น้ำกะทิมาให้เรากินค่ะ เราก็กลับมาบ้านก็มาคิดว่าเราเป็นชาวบ้านที่อยู่ในสวนมะพร้าวอยู่แล้วเราก็เลยมาปรับปรุงแก้ไขกว่าจะหากาแฟมะพร้าวได้ก็ยากนะคะได้แนวคิดมาเราก็เริ่มต้นจากหากาแฟทุกยี่ห้อทุกดอยทุกประเทศค่ะเอามาทำกาแฟมะพร้าวเพราะเราอยู่ในสวนมะพร้าวสวนมะพร้าวเรามีเยอะแต่ขั้นตอนในการพัฒนาของเราเนี่ยกว่าจะได้มาก็ยากค่ะเราต้องเลือกมะพร้าวที่ แก่จัดน้ำต้องหวานนะคะแล้วขูดคั้นภายในวันนั้นเดี๋ยวนั้นภายในสามชั่วโมงหากว่าแขกไม่จองมาเนี่ยเราไม่สามารถเปิดร้านกาแฟมะพร้าวได้เลยเพราะสามชั่วโมงเราต้องเสิร์ฟแขกให้หมดค่ะความหอมความหวานความสดจะอยู่ในน้ำมะพร้าวลูกนั้นค่ะ น้ำมะพร้าวเนี่ยต้องเปลือกต้องไม่แห้งค่ะเราต้องมา steam อีกแล้วก็ใส่ลงไป top หน้าในในกาแฟมะพร้าวซึ่งเป็นกาแฟสด แล้วก็มะพร้าวกะทิของตะเคียนเตี้ยเนี่ยมีความหวานความหอม แต่ต้องจองมาเท่านั้นมีความเฉพาะของของเขาเนี่ยเราต้องเลือกมะพร้าวบางทีทั้งสวนมีพันต้นอาจจะใช้ได้สองสามต้นคือน้ำลูกนั้นต้องหวานกะทิถึงจะหวานแล้วใส่ในกาแฟจะอร่อยค่ะเราจะใช้กาแฟสดต้มง่ายๆด้วยหม้อมอคค่าพอตนะคะหรือใครจะเป็นกาแฟดริปก็ได้ค่ะ แล้วก็มีกะทิสดของเราซึ่งเราขูดคั้นเนี่ยที่ไม่ใส่น้ำเลยนะคะแล้วก็มา steam ให้อุ่นมันก็จะฟองเหมือนนมสดที่นี่เราจะใช้กะทิแทนนมแทนครีมเทียมจะทำให้ดีต่อสุขภาพไม่ใส่น้ำตาลกะทิของเราจะหวานธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ ก็ top หน้าลงไปกาแฟพระของเราวิธีการดื่มก็คือต้องไม่คนนะคะ เอียงแก้วสี่สิบห้าองศาพอดื่มเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยขนมไทยแต่กำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้กาแฟพระของเราค่อนข้างมีชื่อเสียงค่ะคนก็จะขับรถเข้ามาหมู่บ้านของเรามาทานกาแฟแต่ว่าขอบอกว่าต้องจองล่วงหน้าสักนิดนึงค่ะเพราะมะพร้าวของเราเนี่ยจะเสิร์ฟภายในสามชั่วโมงมุดคุณจะมาประมาณเที่ยงคุณก็เราจะเตรียมมะพร้าวให้คุณเนี่ยไม่เกินบ่ายสองก็ต้องเสิร์ฟแล้วถึงจะอร่อยสุดค่ะแต่ถ้าเป็นกะทิที่แช่ตู้เย็นเนี่ยจะไม่อร่อยถ้าใครจะมาทานกาแฟมะพร้าวที่ตะเคียนเตี้ยขอร้องว่าให้จองมาสักนิดนึงนะคะ เรายังมีอีกหลายเมนูซึ่งเมนูร้อนเมนูเย็นเมนูเย็นก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำตาลสดซึ่งเป็นน้ำตาลมะพร้าวเหมือนกันแล้วก็เป็นอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวอ่อนก็เป็นสูตรเย็นอันนี้ก็เป็น signature คือกาแฟมะพร้าวเป็นสูตรร้อนค่ะติดต่อก็ในเพจ Facebook ค่ะของชุมชนตะเคียนเตี้ยมีชุมชนคนรักมะพร้าวตะเคียนเตี้ยสวนวัดสายไอโกะ ชุมชนท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวตะเคียนเตี้ยค่ะ
มาต่อกันที่เมนูจานเด็ดพื้นบ้านยอดนิยมของชุมชนตะเคียนเตี้ยกันค่ะ ต้องมาลิ้มรสแกงไก่กะลามะพร้าวกันให้ได้นะคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ครัวเชฟชุมชน กลุ่มแม่บ้านใจดีค่ะ วันนี้นะเราจะมาทำแกงไก่กะลากันนะคะ แกงไก่กะลาก็จะมีวัตถุดิบก็คือกระเทียม ตะไคร้พริกจินดาพริกแห้งพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็มะกรูดข่ากะลาที่เราได้มาจากสวนนี้ค่ะ เนื้อไก่บ้านค่ะพริกแกงที่เราตำส่วนผสมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้กะเพราแล้วก็ผักชีใบเลื่อย แกงไก่กะลาเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ มีมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ ชาวบ้านนะคะเห็นว่ากะลาที่เนี่ยเยอะเป็นเป็นสวนมะพร้าว เราก็เลย ว่าถ้าเราแกงไก่เนี่ยเอากะลาใส่ไปด้วยจะดีไหมก็เลยลองทดสอบดู มันก็คืออร่อย แล้วเราก็ทำกินกันมานานแล้ว เราจะใช้กะลาอายุประมาณสามเดือน ค่ะ และใช้แค่ตรงนี้มัน นี่นะคะ แล้วก็ตำ อ่านี่นะคะพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำมันมันประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่พริกแกงเลยค่ะ ผัดพริกแกงให้หอม ประมาณสองนาทีให้พริกแกงมันสุกนะคะ และระหว่างนี้เราก็เติมน้ำได้หน่อยๆทีละหน่อย ไก่บ้านของเรานะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะพอ พอดีคำ พระเอกเรามาแล้วครับ ลา ปรุงด้วยน้ำปลาอย่างเดียวค่ะ อันนี้เลยค่ะสุดท้าย ผักชีใบเลื่อยกับกะเพรา ใบกะเพราค่ะ ใส่หมดเลย พริกแกงเรามาสุดยอดตรงที่มันมีดอกกะเพรา กับผักชี กับดอกผักชีไปเรื่อยมันจะหอมทำให้หอมมาก เนี่ยค่ะสุดเด็ดของเราตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครอยากทานแกงไก่กะลาอาหารพื้นบ้านของที่นี่นะคะชุมชนตะเคียนเตี้ยนะคะต้องมาที่ครัวเชฟชุมชนกลุ่มแม่บ้านใจดีค่ะ
เรามากันที่วิสาหกิจชุมชนมุมดินฟาร์มเกษตรค่ะ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่มีการสร้างงานสร้างอาชีพของอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นำมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดรายได้แก่ชุมชนนะคะ ด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยคนในชุมชนค่ะ มีการปลูกผักอินทรีย์ต่อยอดภูมิปัญญาให้เกิดขึ้นในชุมชนนี้ และการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ มีความสุขในครอบครัวในพื้นที่ของตนเองได้ดีทีเดียวค่ะ
เริ่มแรกจากที่เราเป็น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ เราทำปุ๋ยมูลไส้เดือนอยู่แล้วนะคะ ผลิตเองในชุมชน แล้วก็ แจกจ่ายให้คนในชุมชนเราได้ใช้ แล้วทีนี้ทางสสสอะค่ะ มาประสานงานกับทางเทศบาล ถามว่าเรามีความสนใจไหม มันก็เป็นความสนใจของเราอยู่แล้วอะเพราะว่าเราอะเป็นประธานชุมชนด้วย แล้วเราจะไปงานศพบ่อยใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมตายด้วยโรคมะเร็งกันเยอะจัง ก็ถามทางท่านสสสอะค่ะ ที่ชื่อคุณอริยทัศน์อะค่ะ ที่มาประชุมวันนั้นอะว่าทำไมประชาชนในชุมชนเราเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเยอะจัง เขาบอกว่าคุณไม่ทราบเหรอว่าการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งของเราปัจจุบันเนี้ยมันมาจาก ผักที่มีสารเคมี แล้วเราก็เลยมีความคิดว่าเราผลิตปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็เลยเราก็เลยขอเข้าไปมีส่วนร่วม แล้วก็ร่วมเขียนโครงการเข้าไปอะค่ะ ก็พอโครงการผ่านเราก็มา เชิญชวนคนในชุมชนอะคณะกรรมการเราสิบคน แล้วก็ชุมชนอะเจ็ดสิบครัวเรือนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตรงนี้อะค่ะ เริ่มการปลูกผักปลอดสาร ใช่ มันเป็นเมือง ไม่มี เราจะไม่มีพื้นที่ในสำหรับเพาะปลูก เราก็บอกว่าบอกเรียกคนในชุมชนมาทำประชาคม เสร็จแล้วก็บอกว่า เราไม่มีพื้นที่แต่เราสามารถจะปลูกแบบแขวนก็ได้ แล้วเราปลูกในเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ อย่างเช่นข้างหน้าบ้านเราเนี่ย เราก็ เมื่อก่อนเขาจะเป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ พอโครงการนี้เข้ามาเขาก็จะไม่ปลูกแล้วดอกไม้ ที่ที่ที่เหมือนกับพี่เลี้ยงเราบอกว่าเมื่อก่อนเราปลูกไม้ดอก แต่ตอนนี้เราปลูกไม้แดกนะคะ หน้าบ้านของทุกคนก็จะเป็นพืชผักสวนครัวที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวัน เนี่ยค่ะเขาก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมเจ็ดสิบครัวเรือน
ก็ให้ครูติ๊กเนี่ยได้รวบรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มเพื่อที่จะ จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน เพราะว่าถ้าเราทำในรูปแบบวิสาหกิจชุมชนแล้วเนี่ย ความรักความสามัคคีหรือการช่วยเหลือกันของกลุ่มคณะเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะไม่ปล่อยให้ครูติ๊กเนี่ยโดดเดี่ยว แล้วก็ ถือว่า คนละแวกนี้หรือคนในชุมชนเนี่ยหรือคนสนใจมีส่วนร่วมเพราะว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการประชาสัมพันธ์แนวความคิดหรือวัตถุประสงค์เบื้องต้นที่ผมได้กล่าวไปเมื่อ สามสี่ ข้อเนี่ยได้แพร่กระจายออกไป เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ได้ให้กับชุมชนเนี่ยหรือคนที่มีความสนใจเนี่ยได้รับผลผลิต ที่มีราคาที่ไม่สูงแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้กลุ่มเนี่ยอยู่ได้เพราะนั้นก็ก็ถือว่าว่ามีประโยชน์ส่วนเมื่อครั้งที่ผมมาทำหน้าที่นายกเทศมนตรีในครั้งนี้นะครับก็ได้มีโอกาส สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้องค์กรอื่นๆเนี่ยได้รับทราบถึงการความถึงความตั้งใจของกลุ่มนี้ถึงวัตถุประสงค์ของกลุ่มนี้เสร็จแล้วก็ องค์กรใดที่จะส่งเสริมเช่นเรื่องของการเริ่มต้นการผลิตหรือการผลิตแล้วเพื่อจัดจำหน่าย ก็สามารถนำไปเผยแพร่ต่อได้ก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อชุมชนแห่งนี้ผมมองช่องทางทางการตลาดในอนาคต ไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าในช่วงนี้ นะครับก็ยังต้องอาศัยกำลังการผลิต อาศัยเครื่องจักรอาศัยกำลังคนที่มาช่วยในการผลิตนะครับแล้วก็เพื่อจะทำให้ผลผลิตออกมาได้ทันแล้วก็เพียงพอต่อตลาดต้องการผมเลยคิดว่า ถ้าสามารถส่งเสริมในเรื่อง กำลังการผลิตได้เครื่องจักรได้คนมาได้นะครับแล้วทุกคนร่วมมือร่วมใจมีความสามัคคีต่อกันเนี่ย ถือว่าทางการตลาดเนี่ยสามารถเปิดระดับเปิดตลาดได้อย่างน้อยที่สุดเริ่มต้นเปิดตลาดในภาคตะวันออกได้เบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าทำได้ ซึ่งเรายังไม่ต้องไปพูดถึงระดับประเทศเพราะว่าถ้าคิดว่าจะผลิต ในระดับประเทศเนี่ยเป็นเป็นภารกิจที่ พันธกิจที่ใหญ่โตมากนะครับแล้วก็จะต้องอาศัยกำลังคนมากแล้วก็ผมไม่ไม่คำนึงเรื่องการลงทุนสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือกำลังคนแล้วก็ กำลังการผลิตนะครับแล้วก็การส่งเสริมที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้นกับวิสาหกิจเขาเพื่อให้ความตั้งใจของเขาอยู่ได้แล้วก็ไม่ล่มสลายกลางทางหรือว่าไม่ล่มสลายปลายทางครับเพราะนั้นเพราะนั้นถ้าถามกลับมาใหม่ว่าผมส่งเสริมอย่างไรตราบใดที่ผมยังทำหน้าที่นายกเทศมนตรีผม ยินดีที่จะเป็นตัวประสานแล้วก็ส่งเสริมในทุกๆด้านครับ
ผลที่เราได้หนึ่งเลยได้ความสามัคคีในชุมชนเพิ่มมากขึ้นเราได้พบปะสังสรรค์กันเนาะเราก็ได้ถามข้อดีข้อเสียของโครงการเราก็ได้เจอกันเนาะมีการประชุมกลุ่มแล้วก็ได้ผักปลอดสารที่เราได้รับประทานกันเองค่ะบางบางบ้านไม่เคยปลูกเลยปลูกแต่ดอกไม้พอเข้ามาร่วมโครงการตอนนี้ผักเต็มบ้านเลยค่ะอย่างเช่นดอกแครเขากินดอกแคร เขาชอบดอกแครเขาไม่เคยปลูกเขาก็ได้ตอนนี้เขาไม่ต้องซื้อละดอกแครอยากกินเขาก็ได้กินอย่างเงี้ยค่ะชะอมแพงจะไม่ซื้อมาสิบบาทมีนิดเดียว ก็ไปลงมายี่สิบต้นนี่ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะทานได้ตลอด ปลอดสาร ใช่ค่ะ ตั้งเจ็ดสิบครัวเรือน จากที่เราไม่รู้จักกันเลย เราไม่เคยคุยกันเลยอย่างเงี้ย เราก็มาได้พบปะกันเงี้ย เวลามีประชุมเราก็เรียกมาคุยกัน ณ ปัจจุบันแล้วไม่ใช่เจ็ดสิบแล้วค่ะ มันเพิ่มเป็นร้อยร้อยกว่า แล้วชุมชนข้างเคียงก็ให้ความสนใจ เราอยู่ในเขตเมืองนะคะ พื้นที่เรามีไม่มาก อ่า ห้าสิบตารางวาก็เป็นล้านแล้วค่ะ เนาะ ไม่จำเป็นต้องไปนึกถึงว่าเราอ่ะ ไม่มีสถานที่เพียงแค่เรามีใจอะค่ะ เรามีใจรักที่เราจะทำตรงนี้ เราหันเวลาเวลาที่เราว่างเลิกจากงานหรือว่ามีเวลาว่างเราหันมาปลูกมาช่วยกันปลูกผักปลอดสารนะคะ ชุมชนเราก็จะเป็นชุมชนปลอดสารเคมีสุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะคะ เราอ่ะจะยังคงให้ต่อยอดโครงการนี้ สืบเนื่องต่อๆไป นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดวิชาของพวกเราเนี่ยจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากครัวเรือนข้างเคียงที่ไม่เคยสนใจก็หันกลับเข้ามาช่วยกันสนใจนะคะ จากที่ใช้สารเคมี เราไม่ต้องไปใช้เงินซื้อสารเคมีเนาะเรามาใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือน และชุมชนของเราเนี่ยเป็นคนผลิตเอง ในโครงการนี้เราก็แจกฟรีให้กับสมาชิกที่กลุ่มด้วยอะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณเลยค่ะ ขอบคุณสสสเป็นอย่างมากเลยที่เปิดให้เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำโครงการนี้ มันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วว่าอย่างน้อยนะเกิดมาเป็นมนุษย์มีชีวิต ต้องทำความดีอะไรไว้ให้ลูกหลานบ้างเนาะเออขนาดไส้เดือนอ่ะเขายังมีคนชมว่าเขาดีเขาเป็นไส้เดือนอ่ะเขายังทำปุ๋ยทำอะไรให้ได้ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์มีชีวิต อย่างน้อยถ้าเรา หมดชีวิตไป อาอานิสงส์ที่เราทำไว้ตรงนี้ลูกหลานสืบทอดต่อไปกับชุมชนนะคะ แล้วก็สมาชิกชุมชนทุกๆคนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็สามัคคีกันดีค่ะ
ไปเรียนรู้นะครับ กับ พี่ๆที่เขาเลี้ยงไส้เดือนนะครับ โดยในกลุ่มของของที่ผู้ที่เลี้ยงเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยนะครับ ก็จะมีจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ผมจึงเลือกนำข้อดีแต่ละชนิดนะครับ ของชนิดของไส้เดือนเนี่ยมาเลี้ยงเพื่อที่จะให้ชุมชนของเราเนี่ย สามารถเลี้ยงได้ทุกครัวเรือนนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ในครัวเรือนนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งยากอะไรมากนะครับก็แค่เลี้ยงเองใช้เองนะครับ ให้เพียงพอต่อการปลูกผักของเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยจำเป็นมากนะครับ ที่จะต้องมีขี้วัวที่มีคุณภาพนะครับ เราจึงต้องค้นหาวัตถุดิบ จากราชบุรีนะครับ ก็คือเป็นขี้วัวนมนะครับ และสองนะครับ การทำ bedding นะครับ จะต้องแช่น้ำอย่างน้อยนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพื่อที่ให้ขี้วัวเนี่ยคายแก๊สได้หมดนะครับ และสามนะครับ ชนิดของตัวไส้เดือนนะครับ เรา เรามีสาม สามสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ที่นี่ก็คือ Tiger Blue แล้วก็ เอ เอฟ นะครับ หลักๆของเรานะครับก็จะเป็น Tiger นะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นชุมชนเมืองนะครับ เราจึงเน้น Tiger เป็นหลัก เพราะว่า Tiger เนี่ยสามารถลด ปริมาณการ การเกิดกลิ่นของมูลวัวได้นะครับ เราจึงเลือก Tiger เป็นหลักนะครับ และ เอ เอฟ ที่มีประสิทธิภาพในการกินไวนะครับ เราพบว่านะครับระยะเวลานะครับในการที่ เราเก็บเกี่ยวเนี่ย เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ได้เร็วขึ้นนะครับ จากเดิม สาม สัปดาห์นะครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ ตั้งแต่ สอง สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะนำขี้วัวนะครับ ไปแช่ที่ที่ ภาชนะที่สำหรับแช่ขี้วัวนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการถ่ายน้ำทุกวันนะครับ เป็นเวลา สามถึงเจ็ด วันนะครับ ถ้ามีเวลาเยอะเราก็ถ่ายเยอะก็ดีนะครับ กลิ่นขี้วัวเนี่ยเราจะหายไปแล้วก็แก๊สในขี้วัวเนี่ยก็จะลดลงได้เยอะมากครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำขี้วัวที่ได้นะครับ ที่เราเรียกว่า bedding นะครับ มาพักให้ให้หมาดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไส้เดือนลงไปนะครับ ในกระบะเนี่ย จะอยู่ที่ ห้าถึง ห้าถึงแปด กิโลนะครับ ก็จะสามารถเลี้ยงไส้เดือนได้ สาม ขีดถึง ห้า ขีดนะครับ จากนั้นเราก็รอเก็บเกี่ยวนะครับ โดยที่ระหว่างการเก็บรอเก็บเกี่ยวเนี่ยเราต้องตรวจสอบที่หน้า bedding นะครับ ว่าหน้า bedding เนี่ยเขามีความชื้นเพียงพอต่อไส้เดือนไหมนะครับ มีความแห้งเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าแห้งนะครับ เราต้องช่วยการช่วยโดยการ พ่นน้ำละอองนะครับ ไปที่หน้า bedding นะครับ เพื่อเพิ่มความชื้นในใน bedding นะครับ เมื่อครบ สิบสี่ถึงยี่สิบ วันนะครับ เราก็สามารถเก็บเกี่ยว ตัวปุ๋ยมูลไส้เดือนได้นะครับ โดยการ เราก็เอามาร่อนด้วยตะแกรงร่อน ตะกร้าขนมจีนนะครับ หรือเป็น ตะกร้าที่เป็น ที่อยู่ในบ้านเรานะครับ มามาร่อนเพื่อแยกเอาตัวออกมาเลี้ยงต่อนะครับ และปุ๋ยเราก็สามารถใส่แปลงผักได้เลยนะครับ ก็นะครับคำแนะนำสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนะครับ หรือมีเวลาน้อยนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ด้วยการหาชั้นวาง ชั้นวางรองเท้านะครับ ชั้นวาง ต่างๆนะครับ ก็สามารถนำมาเรียงด้วยกันได้นะครับ แต่คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ต้องต้องใช้นะครับ เพราะว่าเราต้องมีการยกพื้นนะครับ จากพื้นดินนะครับ ด้วยการ เอาไม้ขั้นหรือใช้วัสดุให้รองพื้นนะครับ ไม่ให้ กระบะเนี่ยวางติดที่พื้นนะครับ เนื่องจากความความชื้นความเย็นในในดินเนี่ย จะทำให้ตัวไส้เดือนเนี่ยเลื้อยลงพื้นนะครับ คนที่มีพื้นที่ พื้นที่เล็กๆนะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะครับในภาชนะเล็กๆนะครับด้วยการ จัดสรรตัวไส้เดือนให้เหมาะสมนะครับกำลังอย่างนี้ผมเลือกที่ใช้กระบะนะครับ เอามาเรียงกันนะครับแล้วก็ทำชั้นเป็นชั้นวางนะครับ ผมเริ่มจากสองกระบะนะครับ สองกระบะก็แค่สอง สองกระบะก็คือหกขีดเองนะครับตัวไส้เดือนนะจนตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กระบะแล้วครับก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับเหมาะสมมากนะครับสำหรับการผลิตต้นอ่อนนะครับ ผลิตต้นอ่อนผักผักพืชล้มลุกนะครับแล้วก็พืชสวนครัวนะครับ แล้วก็ ยิ่งมะนาวนะครับจะเป็นอะไรที่ ความต้องการสูงมากครับผมของเรานะครับสามารถต่อยอดไปถึง ผักต้นอ่อน ผักสวนครัว แล้วก็สวนทุเรียนนะครับแล้วก็ชาวสวนต่างๆที่เขาปลูกผักสวนครัวขายนะครับตอนนี้นะครับวิสาหกิจของเรานะครับก็ ส่ง ส่งที่ร้านขาย พันไม้นะครับแล้วก็วัตถุวัตถุดิบ วัสดุปลูกภายในชุมชนบ้านฉางของเรานะครับ ก็แทบแทบจะทุกทุกเจ้าแล้วครับท่านที่ที่สนใจปุ๋ยของวิสาหกิจมุมดินฟาร์มเกษตรของเรานะครับสามารถติดต่อได้ที่วิสาหกิจชุมชนมุมดินฟาร์มเกษตรนะครับและเพจวิสาหกิจมุมดินฟาร์มเกษตรนะครับบน Facebook และ ไลน์ แอดนะครับ
วันนี้ของดีบ้านฉันหมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นติดตามชมกันให้ได้ วันนี้สวัสดีค่ะ